สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2564 ภาคเย็นกันนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไป ตอนนี้นะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยค่ะ ก็เริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะคะ และประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นนะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยตอนบนนะคะ ก็เริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันนะคะ ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ สำหรับพายุโซนร้อนฉอยวันนะคะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนหรือทางตอนใต้ของเกาะไต้หวัน ตอนนี้ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าแต่ละภาคเนี่ยจะมีฝนตกจังหวัดไหนบ้างนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังภาคกลางนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ก็กดได้ตามนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดไหน อำเภอไหนก็เขียนมาบอกกันได้นะคะ เขียนเข้ามาคุยกันนะคะว่าที่จังหวัดของเพื่อนๆฝนตกแล้วหรือยังนะคะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และอุทัยธานีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่เลยนะคะ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศภาคเย็นนะคะ แล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย